ซิมนำกันครับ อื้อหือ สุดยอดเลย วันนี้ขอเสนอเมนู หมกหม้อซี่โครงหมู ไปเบิ่งกันครับ หั่นตามซี่โครงนะครับ มาดูเครื่องของเราครับผม พริก ตะไคร้ ใบมะกรูดครับผม พริกต้องเป็นพริกแห้งแล้วก็พริกสดครับ ต้นหอมผักชี โขลกเครื่องครับ รากผักชีลงไปเลย ตะไคร้ ใบมะกรูดฉีกลงไปเลย โขลกครับ พริกแห้งครับ ลงไปเลย โขลกให้ละเอียด หลังจากโขลกพริกแห้งละเอียดนะครับ พริกสดลงไปเลย พริกสด หลังจากโขลกละเอียดครับ ตักออกเลย ตักออกเลยพี่น้อง ตักออกนะครับ เตรียมน้ำล้างครกนะครับ เทลงไปเลย ล้างครก สูตรเด็ดครับ เครื่องลงไปเลย นี่ เกลือครับ ผงนัว ผงปรุงรส น้ำปลา ขาดบ่ได้ครับ ปลาร้า เพิ่มความนัว น้ำล้างครกครับ เมื่อกี้ครับ เทลงไปเลย นี่ สูตรเด็ด คนให้เข้ากันพี่น้อง ใบมะกรูดฉีกที่เตรียมไว้ครับ ลงไปเลย ปิดฝาหม้อไว้เลย ผ่านไป 5 นาทีครับ มาดูกันครับ อื้อหือ สุดยอดเลย หมกต่อไปอีกพี่น้อง ประมาณถึง 10-20 นาทีได้ ปิดฝา เดี๋ยวรอดูกันครับผม 20 นาที หลังจาก 20 นาทีผ่านไปครับพี่น้อง มาเบิ่งกัน ว่าสิเป็นจั่งใด อื้อหือ สุดยอดเลย ขั้นตอนสุดท้ายครับ ต้นหอมซอยห่างลงไปเลย ปิดไฟได้เลยครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห ยอดเลยครับ หมกหม้อซี่โครงหมู ไปชิมกันพี่น้อง โรยด้วยต้นหอมอีกหน่อยหนึ่ง หมกหม้อซี่โครงหมู มาซิมนำกันครับ อื้อหือ สุดยอดเลย ยอดครับ อีกคำพี่น้อง ไอฮวนๆ เลย อื้อหือ สุดยอด อื้อหือ ไปอยู่เลย ข้าวสวยร้อนๆ ครับ สุดยอดเลย